วันนี้ปู่จีแค่ค่ะ 4010 ทำสับเปลี่ยน กำลังจะทำขบวน 211 ช่วงนี้ รถไฟตรงเวลามาก 212 เข้ามาตั้งแต่เที่ยง พอดีออกมาไม่ทัน โอ้โห GK 4010 ค่ะกำลังลากริ้วของ 211 เข้ามาในชานชาลาที่ 7 ทำขบวนเร็วค่ะวันนี้ แค่เที่ยงหน่อยๆ ปู่กำลังออกมา ร้อนมากวันนี้ ที่กรุงเทพ 4119 ALSTOM วันนี้ทำ211กำลังจะไปสับเข้ามาในชานชาลาที่ 7 ค่ะ เขาไปต่อขบวนแล้วค่ะ ตอนนี้ในสถานีกรุงเทพหัวลำโพง ชานชาลาที่ 5 กับ 6 เหมือนจะปิดให้บริการ ตอนนี้ที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงจะใช้ได้เฉพาะชานชาลาที่ 7 ถึง 12 เท่านั้น ตอนนี้ปู่ GK 4010 กำลังนำริ้วของฉะเชิงเทราและนครสวรรค์ เข้าไปในชานชาลาที่ 9 ยาวมาก ยาวมากจริงๆค่ะ 30 ตู้ได้มั้ง โอ้ไม่เคยเห็นเลย นี่คือพลังของปู่ GK ลากมาตั้งแต่เวิ้งเลยค่ะใต้สะพานกษัตริย์ศึก น่าจะรวม 3 ขบวนเลย ที่ 5183 เข้ามาจอดเทียบในชานชาลาที่ 4 แล้วค่ะ รถดีเซลรางค่ะ ขบวนธรรมดาที่ 279 กำลังเข้ามาในชานชาลาที่ 8 แดดร้อนมากค่ะ เดินไปเดินมาไม่ไหวเลย ต้องนิ่งอยู่กับที่แล้ว ถ่ายอย่างนี้ก็คลาสสิกไปอีกแบบ เขาไปเทียบในชานชาลาที่ 8 แล้วค่ะ ขบวนธรรมดาที่ 279 ตอนนี้ก็พร้อมทั้ง 2 ขบวนไม่ว่าจะเป็น 211 กรุงเทพตะพานหินและ 279 ไปด่านพรมแดนบ้านคลองลึก ส่วนในชานชาลาที่ 5 ที่ 6 ตอนนี้ก็กำลังปรับปรุง ซ่อมแซมซ่อมบำรุงค่ะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี มองเห็นหลาย ๆ ที่ตอนนี้รฟท.ก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข เยอะแยะไปหมด 4119 ALSTOM ค่ะ ขบวนธรรมดาที่ 211 วันนี้ นาน ๆ จะเห็นเข้ามาทำขบวนธรรมดาสักทีว่าจะออกไปเอาอีกสักหน่อยค่ะ ปู่น่าจะทำริ้ว เข้ามาในชานชาลาที่ 7 ริ้วที่เห็นอยู่ตรงนี้ตู้จ่ายไฟค่ะ ตู้ JR West เป็นขบวนนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์พอเข้ามาก็ทำความสะอาดเลย กล้องกับแสงก็ไม่เป็นใจเลย รีบหันกลับ ฝั่งนี้จะดูชัดกว่า โห ด้านล่างยังร้อนขนาดนี้ ด้านบน รถจะขนาดไหน วันนี้ก็จบ คลิปนี้ไว้ก่อนค่ะ ไว้เจอกันตอนเย็นจะเข้ามาอีกที สวัสดีค่ะ